2 1
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลโยนะคะ อยู่ที่โชว์รูมรถมือสองนะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญนะคะ บอกเลยว่าวันนี้อากาศดีๆนะคะ รับลมหนาวนะคะ ใครที่อยากได้รถมือสองนะคะ เป็นสภาพดีๆรถคอกเพลาลอยนะคะ โทรหาเซลโยได้เลยนะคะ คิดถึงเซลโยเท่านั้นนะคะ วันนี้นะคะเซลโยมีรถมาแนะนำเป็นรถปี 2020 เลยนะคะ เป็น toyota หน้าหมูป่า อันนี้หน้าหมูไทยนะคะ อันนี้หน้าหมูป่านะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ หมูไทยกับหมูป่าปะทะกันนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ Toyota REVO นะคะ เครื่อง 2.8 คันนี้นะคะ สีเทาดำสวยมากค่ะลูกค้าค่ะ คันนี้นะ บอกเลยว่าได้ปี 2020 มาพร้อมอะไรบ้าง คอกเพลาลอย จัดหนักจัดเต็มแหนบบรรทุกถึง 5 ตัน คันนี้นะคะเซโยจัดให้พิเศษเลย บอกเลยนะ ใครที่อยากได้นะคะ รถผ่อนเบาผ่อนสบาย หน้าหมูป่า ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะคะ ส่งนาน 6 เดือน 7,000 กว่า 6 เดือนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ ลูกค้ามีประวัติผ่อนสินเชื่อมา ผ่อนดีผ่อนตรง ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่ธกสออมสินนะคะ หรือว่ามีรถยนต์อยู่แล้ว 1 คันนะคะ ออกได้เลยนะคะ คันนี้ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว แล้วสโยก็จัดโปรพิเศษคือผ่อน 0% นะคะ นาน 6 เดือนนะคะ เดือนละ 7,000 กว่านะ จัดเข้าไปอีกบอกเลย และที่สำคัญนะลูกค้าค่ะส่วนมากลูกค้าจะถามว่าคอกแหนบเพลาลอย มีจดทะเบียนหรือยังอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะเซโยจัดให้เลยวันรับรถนะคะ ย้ำค่ะลูกค้าค่ะวันรับรถไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเพราะลูกค้าส่วนมากก็คือจะคิดว่าเอ๊ะมีค่าดำเนินการไหมมีค่าอะไรไหมแล้วลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สบายใจได้เลยนะคะ เรามีบริการส่งรถฟรีนะคะ รออยู่ที่บ้านนอนสบายๆเปิดแอร์เลยค่ะ รถไปจอดถึงหน้าบ้านไม่เสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะเซโยจัดให้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันค่ะ ว่าจะเด็ดอย่างที่พูดหรือเปล่า ไปกันเลยเน่มา เป็นไง เป็นไงคันนี้นะคะเพลาลอยนะคะ พร้อมกระทะบรรทุกนะคะ ที่สำคัญคือยางมิชลินนะคะ XCD2 นะคะ พร้อมบรรทุกหนักเลยนะคะคันนี้ใครที่อยากได้นะรีบด่วนเลยนะคะ เพราะจำนวนเรามีจำกัดมากค่ะลูกค้าคะก็ทำมาเหมือนไม่กี่คันอะที่ทำให้นะคะ มาเรามาดูช่วงล่างกัน มาช่วงล่าง คันนี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ บอกเลยว่ารถสวยมาก จัดหนักจัดเต็มเลยนี่เป็นยังไงโช้คอัพนะคะ มีให้ครบนะคะข้างละ2ต้น บวก2ข้างก็เป็น4ต้นนะคะแหนบนี่ไม่อยากจะพูดเลย นับไม่ไหว เป็นไงสวยไหมเดี๋ยวเราไปดูภายในค่ะ ว่าจะเด็ดอย่างที่พูดหรือเปล่านะ มาเลย มาเลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายในสวยงามมากเลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง เลขไมล์คันนี้นะคะ บอกเลยว่า Amazing มากเลยคุณลูกค้าค่ะ 46,622 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถปี 2020 ไม่ต้องพูดเยอะเลย ไมล์นี้ จัดไป เดี๋ยวไปดูหน้าเครื่องกันว่าสวยหรูอย่างที่บอกหรือเปล่านะ นี่ บอกเลยนะคะ ใครที่ชอบสีเทาดำนะคะ คันนี้สวยมากเลยนะ สวยจริงๆ โอ้ย ยกตั้งนานเป็น <laughs> อุตส่าห์ออกแรงโอ้นี่ค่ะลูกค้าค่ะโอ้ยเมื่อกี้เซโยก็ออกแรงตั้งนานนะใครจะรู้แล้วเป็นโชคสบายมากเลยค่ะยกขึ้นมามาดูหน้าเครื่องเลยค่ะเดิมๆทุกเม็ดนะคะและที่สำคัญคือรถของเรานะทุกคันนะคะ มีการนะคะเข้าศูนย์นะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าเด็ดจริงๆเลยนะคะคันนี้ใครที่อยากได้นะคะบอกเลยอยากได้รถคอกพาวลอยบรรทุกหนักโทรหาเซลโยเท่านั้นนะคะเท่านั้นนั้นไม่ใช่เมื่อกี้พูดผิดไปใครที่อยากได้รถคอกพาวลอยบรรทุกหนักถึง5ตันโทรหาเซลโยเท่านั้นนะคะที่เบอร์โทร 099-242-6556 นะคะและที่สำคัญคือโปรโมชั่นวันนี้นะคะใครที่มีประวัติผ่อนสินเชื่อมาผ่อนดีผ่อนตรงผ่อนเกิน1ปีเซลโยจัดไปเลย จัดให้แบบสวยๆงามๆเลยนะคะไม่ต้องออกเงินแม้แต่บาทเดียวโทรหาเซลโยได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 099-242-6556 นะคะอย่าลืมนะคะลูกค้าคะใครที่ชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างที่มันกดได้นะคะกดให้เซลโยด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ